สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในนิทานสนุก และคลายเครียดวันนี้จะนำเสนอในเรื่อง ปู่กับหลานสานฝันบ้านสวน เปิดคลิป เสียงธรรมชาติเสียงนกร้องกล้องแพนผ่านต้นไม้เขียวๆ เสียงบรรยาย อบอุ่นเศร้า ในวันที่หลายคนวิ่งไล่ตามความฝันในเมืองใหญ่ ยังมีมุมหนึ่งของโลกที่ชายชรากับเด็กชายตัวเล็กกำลังสร้างฝันของพวกเขาไว้กลางสวน ฉากหนึ่ง ยามเช้าที่บ้านสวน ปู่ใส่เสื้อดำแขนยาวคาดผ้าขาวม้ากำลังตักน้ำใส่บัวรดน้ำ หลานชายใส่เสื้อลายการ์ตูนน่ารัก ถือบัวรดน้ำคนละอัน บทสนทนา ปู่ หลานเอ้ย ต้นไม้ก็เหมือนคนถ้าเรารดน้ำให้มันทุกวันมันก็จะโตดี หลาน แล้วโตแล้วมันจะมีผลไม้ให้เรากินใช่ไหมปู่ ปู่ ใช่แล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองเงินด้วย ฉากสอง ทำแปลงผัก ปลูกผักสวนครัว ปู่สอนหลานปลูกต้นพริก ผักบุ้ง คะน้า ภาพเจาะมือเล็กๆที่ค่อยๆวางต้นกล้า เสียงบรรยาย ไม่ใช่แค่ปลูกผัก แต่ปู่กำลังปลูกอนาคตให้หลาน ฉากสาม ให้อาหารไก่ เสียงไก่ขันกล้องแพนไปที่คอกไก่ หลานถือถังข้าวเปลือกเดินตามปู่ ปู่ เวลาจะให้ไก่กินอย่าไปตะโกนเสียงดังมันจะตกใจ หลาน ครับปู่ผมจะพูดเบาๆเหมือนลูบหัวไก่เลย ปู่หัวเราะเบาๆ เออ แบบนั้นแหละดีมาก ฉากสี่ ช่วงเย็นพักกินข้าวใต้ต้นไม้ ข้าวในปิ่นโตผักต้มไข่เจียวจากไข่ไก่ที่เลี้ยงเอง หลาน ปู่ ผมอยากโตมาเป็นชาวสวนเหมือนปู่ ปู่ ถ้าหลานตั้งใจปู่ก็จะคอยอยู่ข้างๆหลานเสมอ เสียงบรรยายปิดท้าย อาจไม่มีอินเทอร์เน็ตแรงๆ ไม่มีของเล่นแพงๆ แต่ที่นี่มีความสุขมีธรรมชาติและมีปู่ที่หลานรักมากที่สุด ปิดคลิป กล้องแพนขึ้นฟ้าแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านใบไม้ ขึ้นชื่อเรื่อง ปู่กับหลานสานฝันบ้านสวน ครับนิทานปู่กับหลานสานฝันที่บ้านสวนก็จบไว้แต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่ คลิปหน้าตอนต่อไปครับสวัสดี